พัชระเดินเล่นในตลาดมือสองที่เต็มไปด้วยของเก่ามากมาย จากตู้เสื้อผ้าสีหม่น ไปจนถึงกล่องเครื่องประดับเก่าๆ ที่มีกลิ่นอับโชยมาเป็นระยะเขาหยุดที่ร้านแห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยของสะสมโบราณมากมาย ตั้งแต่แผ่นเสียงเก่าๆยันเครื่องใช้ในบ้านที่ดูเหมือนจะมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลัง สายตาของเขาหยุดอยู่ที่นาฬิกาปลุกโบราณตัวหนึ่ง ที่วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่านาฬิกามีขนาดกลางกรอบโลหะสีทองที่เป็นสนิมขึ้นเล็กน้อยมีหน้าปัดที่เหลืองซีด และมือชี้เวลาแบบเก่า มันดูมีเสน่ห์แต่ในขณะเดียวกัน ก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา พัชระยิ้มให้กับตัวเองคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับห้องนอนของเขาเพราะเขาชอบของเก่า ที่ดูมีเรื่องราวเมื่อเขาหยิบมันขึ้นมาดูใกล้ๆเขารู้สึกได้ถึงความหนาแน่นของบรรยากาศรอบๆตัวมันเสียงคลิกที่มาจากกลไกภายในทำให้เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น เจ้าของร้านที่เป็นชายแก่สายตาคมกรวดกล่าวว่า นาฬิกาตัวนี้มีประวัติที่น่าสนใจนะเคยเป็นของเจ้าของบ้านหลังเก่าที่หายตัวไปในคืนหนึ่ง ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยนาฬิกานี่ปลุกเขาทุกคืนที่ตีสาม พัชระยิ้มเบาๆและถามว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับมันไหมครับ ชายแก่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า มันปลุกทุกคนที่มาครอบครอง และบางครั้งก็มีเสียงกระซิบจากภายในคนส่วนใหญ่ที่ซื้อไปจะคืนมันในไม่กี่วัน บางคนก็แค่ไม่กล้าคืนมาแต่บางคนก็หายไปเลย พัชระขำออกมาน้อยๆ เขาคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ เป็นเพียงแค่คำเล่าลือที่คนแก่ๆมัก จะพูดกันแต่ก็ไม่อาจต้านทานความอยากได้มันมาเขาจ่ายเงิน และเอานาฬิกากลับบ้าน พร้อมคิดว่าจะตั้งมันไว้ข้างเตียง คืนแรกที่พัชระตั้งนาฬิกาไว้ขณะที่เขากำลังนอนหลับตาเขาก็ได้ยินเสียงปลุกดังขึ้นในเวลาเที่ยงคืนเหมือนเสียงดังจากนาฬิกาที่ไม่เคยมีมาก่อนและเสียงนั้น ก็เหมือนจะดังก้องไปทั่วห้องเขาตื่นขึ้นมา แต่เห็นว่ามันเป็นแค่เสียงจากนาฬิกาที่ปลุกเขาตามปกติซึ่งเขาก็แค่คิดว่าเป็นแค่ความผิดพลาดของนาฬิกาโบราณเท่านั้น และเขาก็หลับต่อไป คืนถัดมาพัชระรู้สึกง่วงมาก จากการทำงานทั้งวันเมื่อเขาหลับไปอย่างลึกซึ้งเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังกว่าเดิมเสียงกระหึ่มในหูเหมือนจะลั่นดังไปทั่วทั้งห้องแต่พัชระก็ยังไม่สะดุ้งตื่นจนกระทั่งเสียงดังขึ้นอีกครั้งในตอนตีสาม พอดี พัชระสะดุ้งตื่นในสภาพที่เต็มไปด้วยความรู้สึกขนลุกเขามองไปที่นาฬิกาปลุกแต่เขาก็พบว่าเวลายังไม่ถึงตีสามเขาตั้งใจว่าจะตรวจสอบนาฬิกาและเปลี่ยนเวลามันแต่ก็พบว่าเวลาในนาฬิกายังคงตั้งไว้ที่เวลาเดิมตีสาม เขารีบลุกขึ้นมาปิดนาฬิกาแต่พอเขาทำเช่นนั้น ก็พบว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลยนาฬิกาดูเหมือนจะทำงานตามปกติ ในเวลาที่ตั้งไว้ พัชระเริ่มรู้สึกสงสัยแต่ก็คิดว่าคงเป็นแค่ความผิดพลาดจากการตั้งเวลาผิดแต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนถัดไปทำให้ความสงสัยของเขาเริ่มกลายเป็นความกลัว คืนต่อมาเสียงปลุกดังขึ้นที่เวลาเดิมตีสาม คราวนี้มันดังกว่าเดิม จนเขาต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกด้วยความกลัวพัชรารีบลุกขึ้นจากเตียงและมองไปที่นาฬิกาปลุกเขาเห็นมันทำงานอย่างปกติแต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นจากนาฬิกา ช่วยฉันช่วยฉันเสียงกระซิบบอกแผ่วๆพัชระชะงักไปและรู้สึกเหมือนมีกระแสลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้าเขามันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เขาลุกขึ้นมาและพยายามจะเปิดนาฬิกาเพื่อตรวจดูภายในแต่ทุกครั้งที่เขาพยายามเปิดมันกลับไม่ออกและเสียงกระซิบก็ยิ่งชัดเจนขึ้นจนทำให้เขาต้องรีบหยุดมือไป มันยังไม่จบจะต้องช่วยช่วยฉันออกไป พัชระรู้สึกท้อใจและเริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติจริงๆเขาคิดว่าอาจจะต้องหาคำตอบเกี่ยวกับนาฬิกานี้ ให้ได้เร็วๆก่อนที่มันจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น เขาพยายามปล่อยใจให้เป็นปกติแต่เสียงกระซิบก็ยังไม่หยุดในที่สุด พัชระตัดสินใจว่า เขาจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรเพราะนาฬิกานี้อาจไม่เป็นแค่เครื่องปลุกธรรมดามันอาจมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในที่เขายังไม่รู้ คืนถัดไปพัชระเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังตกอยู่ในวังวนของบางสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ทุกคืนนาฬิกาปลุกยังคงปลุกเขาที่เวลาเดิม ตีสามอย่างไม่เคยผิดพลาดแต่สิ่งที่เขารู้สึกได้ในตอนนี้ไม่ใช่แค่เสียงปลุกธรรมดาแต่มันมีบางอย่างที่แทรกอยู่ในเสียงนั้นเสียงกระซิบแผ่วๆที่ไม่ใช่แค่การปลุกเท่านั้น คืนนี้เสียงกระซิบเริ่มชัดเจนมากขึ้นจนพัชระไม่อาจหลับได้เขานั่งขึ้นจากเตียงและมองไปที่นาฬิกาปลุกเขาพยายามที่จะหาคำอธิบายเกี่ยวกับมันแต่เขากลับพบแค่ความเงียบที่แผ่กระจายไปทั่วห้อง เสียงกระซิบดังขึ้นจากที่ไหนบางแห่งในห้องอย่างลึกลับเหมือนมันมาจากภายในนาฬิกาและมันเริ่มพูดว่าช่วยฉันฉันยังไม่ไปมันไม่จบช่วยฉัน เสียงนั้นแหบแห้งและแผ่วเบาจนทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างๆเขาแม้จะไม่มีใครอยู่ในห้องเลยก็ตาม พัชระขนลุกไปทั้งตัวแต่เขาก็พยายามให้ตัวเองสงบลงเขาตัดสินใจจะหาคำตอบเกี่ยวกับนาฬิกานี้ให้ได้ เพราะในตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นปัญหาที่เขาไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป เขาเริ่มเดินไปที่ร้านขายของเก่าที่เขาซื้อนาฬิกามาเมื่อเขาถามถึงประวัติของนาฬิกานี้มากขึ้นเจ้าของร้านแก่ๆตอบกลับด้วยน้ำเสียงต่ำว่า นาฬิกานี้มีเจ้าของคนหนึ่งเขาหายตัวไปในคืนหนึ่งเขาเคยบอกคนในหมู่บ้านว่าเขาได้ยินเสียงบางอย่างมาจากนาฬิกานี้แต่ไม่มีใครสนใจมัน พัชระเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แล้วเขาหายไปไหนล่ะครับเขาถาม เจ้าของร้านมองไปที่พัดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลก่อนจะตอบว่า เขาหายไปในคืนที่นาฬิกาตีสาม และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยแต่บางคนเชื่อว่าเขายังคงอยู่นาฬิกานี้มีความสามารถบางอย่างมันไม่เพียงแค่บอกเวลามันยังดึงดูดบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ พัชระได้ยินแล้วก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเขาเริ่มเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่คำเล่าลือหากแต่มีบางสิ่งที่อยู่ในนาฬิกาและมันกำลังพยายามบอกเขาบางอย่าง คืนต่อมาเขากลับไปที่ห้องของเขาและตั้งใจว่าจะไม่ยอมให้เสียงกระซิบเหล่านั้น ส่งผลกระทบกับเขาอีกแต่พอถึงเวลาตีสามเสียงนั้นก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้ง ฉันต้องการออกไปช่วยฉัน พัชระตกใจและรู้สึกว่ามีบางสิ่งในห้องที่เคลื่อนไหวเมื่อเขาหันไปมองนาฬิกาเขาก็เห็นมือของมันหมุนไปที่เวลาเดิมอีกครั้งตีสามแต่ครั้งนี้เขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่รุนแรงมากขึ้นจากมัน มันไม่ได้เป็นแค่เสียงกระซิบธรรมดาแต่เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่พยายามจะข้ามมาจากโลกอื่น พัชระเริ่มคิดว่าเขาต้องหาวิธีจัดการกับนาฬิกาเหล่านี้ ให้ได้เพราะถ้าเขายังปล่อยให้นาฬิกานี้อยู่ในห้องของเขาต่อไปอาจจะมีอะไรที่แย่กว่าการได้ยินเสียงกระซิบจากมัน พัชระเริ่มรู้สึกว่าเขาตกอยู่ในกับดักของบางสิ่ง ที่ไม่สามารถหลีกหนีได้นาฬิกาปลุกโบราณทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งตามมาหลอกหลอนทุกคืนไม่เพียงแค่การปลุกที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่เสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มทำให้เขากลัวจนไม่สามารถนอนหลับได้ คืนหนึ่งเมื่อเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งที่ตีสามพัชระตัดสินใจว่าจะไม่ทนกับมันอีกแล้ว เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเปิดดูวิธีปิดการทำงานของนาฬิกาโบราณแต่ก็ไม่พบวิธีใดที่จะทำให้มันหยุดทำงานได้แม้จะพยายามปิดเสียงจากทุกปุ่มแต่ทุกครั้งที่เขาทำมันจะกลับมาทำงานอีกครั้งเสียงกระซิบที่พูดว่าช่วยฉันกลับดังขึ้นเรื่อยๆและมันก็ไม่หยุด พัชระคิดไปถึงคำพูดของเจ้าของร้านเก่าเกี่ยวกับนาฬิกานี้ มันมีพลังบางอย่าง เขาจึงตัดสินใจหาวิธีที่จะปิดเสียงนี้ถาวรเขาคิดว่าอาจจะต้องแกะนาฬิกาออกและทำลายมันไปเสีย แต่ในคืนหนึ่งหลังจากที่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่พัชระตัดสินใจหยุดทุกอย่างเขาตั้งใจจะทำให้มันเงียบถาวรเขาหยิบค้อนเล็กๆที่เขามีในบ้านและเริ่มตีที่กรอบโลหะของนาฬิกาเขาตีอย่างแรงจนกรอบหลุดออกแต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้เสียงกระซิบก็หยุดไปทันที พัชระยังคงยืนอยู่ข้างๆเตียงใจยังเต้นรัวๆเขาหยุดคิดครู่หนึ่ง และมองไปที่นาฬิกามันไม่ได้ส่งเสียงกระซิบใดๆอีกแล้วเขาคิดว่าอาจจะทำสำเร็จแล้ว พัชระค่อยๆนั่งลงบนเตียงด้วยความโล่งใจแต่ในความสงบที่เกิดขึ้นนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างยังคงไม่ถูกต้องสัมผัสของเขาสั่นไหวเหมือนจะมีบางสิ่งแอบอยู่ในมุมมืดของห้อง เขาคิดว่าตอนนี้เสียงกระซิบจะหายไปแต่ไม่นานหลังจากที่เขาเงียบไปเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังขึ้นมากกว่าเดิม อย่าทำแบบนี้มันยังไม่จบอย่าทำแบบนี้ พัชระตกใจและหันไปมองที่นาฬิกาปรากฏว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนาฬิกาปลุกยังคงตั้งอยู่ที่ข้างเตียงเขาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือมือของนาฬิกากลับหมุนไปตั้งที่เวลาเดิมตีสามอีกครั้ง พัชระรีบลุกขึ้นจากเตียงและมองไปที่นาฬิกาเขาเริ่มรู้สึกเหมือนว่าเวลาของเขากำลังจะหมดลงแล้ว เพราะนาฬิกานี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องปลุกธรรมดามันเป็นสิ่งที่สามารถบังคับเวลาได้และมันกำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้เขารับรู้ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเขาได้ทำอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถย้อนกลับได้อีกแล้ว พัชระนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียงในความมืดหัวใจของเขายังคงเต้นรัวอย่างไม่เป็นจังหวะเขามองไปที่นาฬิกาปลุกโบราณที่ตั้งอยู่ข้างเตียงเวลายังคงอยู่ที่ตีสามเหมือนเดิมเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เขาเดินไปที่นาฬิกาและลองหมุนมันไปที่เวลาอื่น แต่มันก็กลับหมุนไปที่ตีสามทุกครั้งที่เขาพยายามเปลี่ยนเวลามือของนาฬิกากลับหมุนเองไปที่เวลาเดิมอย่างอัตโนมัติเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงกระซิบธรรมดามันดังขึ้นดังมากจนแทบจะเป็นคำราม ทำไมถึงทำแบบนี้มันไม่จบเธอไม่สามารถหนีไปได้ พัชระเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียสติเขาไม่รู้จะทำอย่างไรดีนาฬิกานี้ไม่เพียงแค่ทำงานตามปกติแต่มันเหมือนกับว่ามันมีพลังบางอย่างที่สามารถควบคุมเวลาได้หรืออาจจะควบคุมจิตใจของเขาเขารู้สึกเหมือนเขากำลังถูกบังคับให้ทำตามคำสั่งบางอย่างที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ในที่สุดพัชระตัดสินใจว่าเขาจะไม่ทนกับมันอีกต่อไปเขาต้องหาวิธีหยุด มันให้ได้ไม่ว่าจะต้องทำอะไรเขาจึงพยายามหยิบค้อนและตีไปที่กรอบของนาฬิกาอีกครั้งแต่ทันทีที่เขาตีไปที่มันเสียงกระซิบกลับหยุดลงและห้องกลับเงียบสงบเหมือนก่อน เขาหยุดหายใจและมองไปที่นาฬิกามือของมันหยุดหมุนและเวลาต่างๆก็ดูเหมือนจะหยุดลงในที่สุดเขาคิดว่าในที่สุดเขาก็ทำลายนาฬิกาได้แต่แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง พัชระสังเกตเห็นว่าหลังจากที่เขาทำลายนาฬิกาไปแล้วเวลาในห้องก็ยังคงอยู่ที่ตีสามเสมอแม้ว่า เขาจะได้ทำลายมันและมันจะไม่สามารถทำงานได้อีกแล้วก็ตามแต่เหมือนกับว่าห้องนี้ยังคงติดอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน เช้าวันต่อมาพัชระตื่นขึ้นมาและพบว่าเขากลับไปนอนที่เตียงของเขาเหมือนเดิม ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติแต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือ นาฬิกาปลุกโบราณกลับมาวางอยู่ที่ข้างเตียงอีกครั้ง เขาตรวจสอบนาฬิกาอย่างละเอียดมันดูเหมือนใหม่เอี่ยมไม่มีร่องรอยของการถูกทำลายใดๆ และเวลาที่ตั้งไว้ก็ยังคงเป็นตีสามพัชระมองมันด้วยความงุนงง และขนลุกขึ้นมาเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางทีเขาอาจจะไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้เลย เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง เวลายังไม่จบฉันจะปลุกเธอไปตลอด พัชระได้ยินคำพูดนี้ชัดเจนเขาตระหนักว่า เขาไม่สามารถหนีจากนาฬิกานี้ได้ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับว่านาฬิกาปลุกโบราณนี้ ไม่ใช่แค่เครื่องมือบอกเวลาแต่เป็นสิ่งที่ถูกผูกพันกับวิญญาณบางอย่างวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในเวลาที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ และตั้งแต่นั้นมาทุกคืนที่ตีสามเสียงกระซิบจากนาฬิกาจะปลุกพัชระขึ้นมา และเวลานั้นก็จะยังคงวงเวียนไม่จบสิ้น